สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วมาทักทายอยู่จังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศตอนเช้าๆหม้องนี้เป็นวิวภูผาม่านเด้อพี่น้องเด้อเป็นบังกะโลน้อยๆที่มาดามแจ๋วมาพักอยู่พี่น้องจ้า นี่ค่ะบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบบ้านๆแต่ว่ายามมื้อเช้าเพิ่นอาจสิมีเสียงวิทยุกระจายเสียงเนาะประกาศข่าวนำหมู่บ้านเพิ่นพี่น้อง อันนี้ละจังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่น่าฮักอีกจังหวัดหนึ่งพี่น้องจ้าเป็นตาอยู่ตาอยู่พี่น้องคนก็ใจดีพี่น้อง ฟังเสียงไก่ขันเนาะ สวยงามค่ะบรรยากาศดีอีหลีพี่น้องนอนหลับดีดีมื้อคืนนี่นี่เป็นมุมหน้าอ่าที่พักของมาดามแจ๋วนะพี่น้องเพิ่นก็สิบอกปลูกดอกดาวเรืองไว้สวยงามค่ะเฮาแนมลงมาจากทางเทิงก็สิเห็นวิวนี่พี่น้องจ้าภูเขาด้านหลังที่มีต้นไม้บัง อันนี้ก็เป็นภูผาม่านที่ทุกคนต้องมานะคะเพราะว่าหม้องหั้นอยู่ใกล้ๆที่ใกล้ๆรอบบริเวณเนาะภูเขาเพิ่นก็สิมีร้านอาหารเมื่อคืนไปกินมาแซ่บพี่น้องเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ต้องมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อราคาไม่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 แพงมากนะคะราคายังจับต้องได้และอีกอย่างหนึ่งเอ่ออาหารก็แซ่บนำพร้อมแนะนำพี่น้อง อันนี้เป็นบ้าน อ่า เป็นบ้าน เอ่อบ้านคุณยายนะคะบ้านคุณย่าแหมแล้วอันหม้องที่ไปกินข้าวก็คือฮักนะ อ่า ฮักนะภูผาม่านว่าซั่นว่าร้านเขาเจ้าชื่อมันพี่น้องเอ่อ มาบอกให้พี่น้องฟังเมื่อคืนข้อยลืมถ่ายพี่น้องข้อยคาแต่กินข้อยหิวหลาย บรรยากาศดีค่ะ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันอาหารเช้าที่โฮมสเตย์นะคะ มีข้าวต้มโอ้เพิ่นให้ได้กินข้าวต้มหมูพี่เขย มาพี่ปุ๋ย เร็วๆนี่ไข่ไข่กระทะนะคะไข่กระทะของเมืองเลยพี่น้องไปแต่กินเนาะ ให้มาตักให้ มามากินข้าวนำกันก่อนออกเดินทางพี่น้องจ้า บรรยากาศมันดีอาหารอร่อยค่ะ โฮมสเตย์ที่เมืองเลยนะคะ ภูผาม่านนะคะ อ่ะ มานั่งลูกกันนะ ไม่อยากเข้ากล่อง ไม่อยากเข้ากล่องสิ โอเคนะคะ กระตาหน่อยเฮา เก็บเห็ดพอ <laughs> เป็นอาหารเช้าพี่น้องจ้า เออนี่อาหารเช้า เปิดให้เนี่ยเออนี่ข้าวต้มนะคะ เสิร์ฟไปแล้วแล้วอีกไข่กระทะอีกสองที มื้อนี้บรรยากาศกินข้าวเช้าอยู่ นี่ค่ะ พา ญาติญาติมาเที่ยวอยู่ภูผาม่านพี่น้องบรรยากาศมันได้พี่น้องหม้องนี้แนะนำเลยดีมากค่ะ เพราะว่าอาหารการกินก็โอเคเป๊ะเวอร์อาจจะช้าหน่อยในเชิงบริการแต่ว่าแต่ว่าได้ใจอยู่หม้องที่พักดีสะอาดพี่น้องข้อยมารีวิวให้เพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อ รีวิวด้วยความชอบส่วนตัวนะคะไม่ได้ด่าอีหยังดอก หั่นล่ะภูผาม่านมันงามปตอนนี้มากินข้าวนำกันก่อนสิออกเดินทางพี่น้อง